UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ID ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด LINE55 นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง 20 บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมนิจิคนในคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอดีตแล้วนั่นเองนะครับ ผมวันนี้เราอยู่กับตัวบอสมืดนะครับในร่าง 9 ดาวกัน เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูว่าในร่าง 9 ดาวเนี่ยนะครับธรรมดา 160 น้องจะเก่งแค่ไหนนั่นเองนะครับ น้องจะแตกต่างจาก Hyper Max มากน้อยเพียงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันนะครับในวันนี้นะไปเดี๋ยววันนี้เล่น PVP ทดสอบให้ดูนะครับ ก่อนที่ผมจะปั้น 9 ดาว Max เนี่ยก็ต้องรีวิวเป็นร่าง9 ดาว 160 ไปก่อนนะครับ พอรีวิวร่างนี้เสร็จเนี่ยผมถึงจะปั้นเป็น 9 ดาวนั่นเองนะครับผมมาลองดูด่านนี้เลยนะครับผมมา เราจะใช้เป็นตัวยืนข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ เพื่อขวางไว้ให้เนาะแล้วก็เราจะปล่อยตัวบอสมืดมา ปึ๊บยิงตายหมดนี่ก็ถือว่าโอเคนะ ยิงตายเป็นส่วนใหญ่ นะครับในร่าง 9 ดาว ก็ถ้าเป็นในร่าง 9 ดาวเนี่ยนะครับเราจะเสียทางด้านของ cooldown Ranger นะครับไปนิดนึงนะไม่ได้เยอะมากแต่ก็เสียไปนะครับสำหรับการ cooldown Ranger พอเป็น 9 ดาวเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเป็น Hyper Max เนี่ยมันจะ cooldown เร็วนั่นเองนะครับสำหรับตัว Ranger เนาะจะได้ปล่อยเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนผมเนี่ยขึ้น 9 ดาวผมไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะขึ้น 9 ดาว Max นะครับภายในเร็ววันนี้นั่นเองนะครับมันก็เลยจะไม่เป็นไรนะครับสำหรับผมนะสำหรับบางคนเนี่ยนะครับบอสมืดถ้า มีเป็น Hyper Max เนี่ยก็ใช้ Hyper Max ก็ได้นะครับถ้ายังไม่มีกบ 9 ดาวอะไรพวกนี้เนาะหรือแบบไม่มีตั๋ว reset ความสามารถ 9 ดาวเงี้ยนะครับก็สามารถใช้เป็น Hyper Max ไปก่อนได้นะครับในร่าง 9 ดาวเนี่ยถ้าได้ความสามารถร่างโคเนี่ยจะดีมากเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นจุดอ่อนของบอสนั่นเองนะครับผมอันนี้คือแนะนำนะถ้าใครไม่มีกบ 9 ดาวปั้นต่อนะครับบวก1บวก2บวก3บวก4เนี่ยนะครับถ้าไม่มีสักบวกเลยก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับใช้ Hyper Max ยาวๆไปผมว่าก็เก่งเหมือนกันนะ9ดาวกับ Hyper Max เนี่ยมันต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนั่นเองนะครับแถม 9 ดาวเนี่ยมัน cooldown Ranger เนี่ยมันจะช้ากว่านิดนึงนั่นเองนะ ไปดูใน PVP กันเลยครับหลังจากที่เราเนี่ยยืนอยู่ Master 2นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะไปต่อกันได้อีกไกลแค่ไหนนั่นเองนะครับผมอาจเจอบอสมืดเหมือนกันเฮ้ยตัวใหม่นะครับผมรีวิวไปเยอะครับตัวใหม่นะครับในเดือนนี้ก็ถูก buff ไปเยอะนะครับ buff ให้มันถึกขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ลองเลยฮะ บอสมืดผมจะยิงบอสจะยิงไอตัวบาทหลวงใหม่ตายบ้างหรือเปล่าครับต้องมาดูกัน ชึบ โอ้ยบอสมืดผมถึงขั้นฟื้นพลังเลย <laughs> โดนใครอ่ะโดนยมทูตเหรอ เขามียมทูตไงเขาเก่งยมทูตเขาเป็นแบบร่างแม็ก โอ้ยแล้วไมกี้มีความสามารถด้วยนะครับ ผมว่าเล่น hyper เนี่ยข้อเสียอย่างเดียวไอ้เล่น9ดาวเนี่ยข้อเสียอย่างเดียวก็คือ cooldown Ranger มันนานขึ้น นะครับแต่ถ้าเป็น hyper max เนี่ยนะครับ cooldown Ranger มันจะเร็วมันจะปล่อยได้รัวกว่านี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ความสามารถ9ดาวผมได้เป็นฟื้นพลังด้วยนะครับก็คือแบบอยากได้ร่างคนแหละนะครับแต่มันได้มาเป็นฟื้นพลังอันนี้เราก็ต้องทำใจนะครับตาม step เลยเนาะ นี่เป็นไง9ดาวอัปเกรดธาตุครับนี่รุนแรงเหมือนเดิมครับรุนแรงเหมือนเดิมนะก็ไม่ได้แรงขึ้นกว่า hyper max เท่าไหร่นะครับของจริงเนี่ยมันอยู่ที่9ดาว max 9ดาว max นี่คือยิงหายแน่นอนครับ นี่เนี่ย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  ยิงไปยิงไปยิงไปโหฝั่งตรงข้ามถึกเหมือนกันนะเนี่ยยมทูตครับเป็นธาตุมืดเนาะมันก็จะรับ damage ได้นานหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นธาตุเสมอทางกับไอตัวบอสนั่นเองนะครับแต่ว่าเรามีบาร็อกเรามีไกลทองครับคอยช่วยทำ damage อยู่ข้างหลังด้วยนั่นเอง เป็นไงชิลเลยทีนี้ <laughs> อยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับ 1,000 กว่าๆไหมนะครับไอดีนี้ เฮ้ยอันดับ800เลยไปมัดหนึ่งเลยไหม <laughs> พักก่อนพักก่อน มัดหนึ่งเนี่ยเขามีแต่แบบตึงๆไปแต่เก่งๆทั้งนั้นนะครับเราเนี่ยแค่ max ตัวเดียวเราจะไปมัดหนึ่งเนี่ยคงไม่ไหวนะ นี่เห็นไหมอย่างเงี้ยอันอย่างงี้ก็เริ่มแบบเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้โหเราได้ตัดแร่ด้วยเหรอ2 3 4 5ตัดแร่5ตัวโหขอผ่านเลย9ดาว max หลายตัวด้วย1 2ตัดแร่3 4สล็อตโอ้สล็อต skill เบิลรองเท้าขอผ่านครับโอ้ยพอเป็น ลีกที่มันแข็งขึ้นนะครับเราก็จะเจอแบบกับทีมที่ประมาณนี้นั่นเองนะครับทีมผมก็ต้องปรับตัวเนาะอาจจะลองทีมนี้แล้วกันทีมผมก็ต้องปรับตัวฮะเพราะว่ามันเจอกับผู้เล่นที่ระดับสูงกว่าเดิมนะในลีกมาสเตอร์2นั่นเองนะครับผมก็ต้องรีบ จัดทีมปรับเกียร์ใหม่นะครับรีบปรับตัวฮะก่อนที่ จะตกมาส2นั่นเองนะครับพอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งเป็นมือใหม่มาส2นะครับปกติแล้วผมจะวนเวียนอยู่มาส3เพชร1นะครับพอได้บอสมืดมาเนี่ยก็เลยมายืนนะครับเริ่มแบบมายืนมาส2เป็นหลักแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวถ้าเป็น9ดาว max เนี่ยไอตัวบอสมืดก็จะไปได้ไกลจะไปได้แบบอันดับ ไม่น่าจะไกลไม่น่าจะเกิน 1,000 นะครับในแต่ละสัปดาห์ของผมนะอันนี้คือเราคาดเดาไว้นะ แบกตัวเดียวเลยฮะบอสมืดบอกเลยแบกแบบขั้นสุดมากครับ แล้วก็แน่นอนครับผมพาเจมม่วงนะครับมาถึงมาส2จนได้อันนี้คือก็เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของเจมม่วงเขา <laughs> เราเอามาเตอร์เราเอาแบบเจมม่วงมาถึงมาส2ได้นะครับมาใช้คู่กันจนถึงมาส2ได้นี่เรียกได้ว่าแบบเอาตัวลูกรักของตัวเองเนี่ยนะครับขึ้นมาถึงลีกนี้ได้นี่คือแบบสุดยอดมากๆเลยนะด้วยอานิสงส์จาก บอสมืดครับที่ buff เพิ่มความกว้างของ skill นะครับแล้วก็ damage ที่ข้ามหลังที่รุนแรงของเขาทำให้ตัวอื่นเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเก่งมากก็สามารถเล่นได้ในลีกระดับนี้นั่นเองนะ นี่เป็นไงแตกหมดฮะ อันนี้คือเป็นร่าง9ดาวนะครับ ความรู้สึกเดียวของผมก็คือความ9ดาวเนี่ยมันปล่อยตัวช้านะครับมันปล่อยตัวช้าไปนิดนึงอันนี้คือในความคิดผมเลยเนาะ เฮ้ยอันดับ700เลยเหรอ <laughs> นี่เราเล่นป๊อปแป๊บนี่เราจะไปมัดหนึ่งเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไป แต่ว่า ID ของสายการบินก็มีเยอะเช่นกันนะครับในลีกระดับข้างบนนี้เดี๋ยวผมจะต้องอัปเดตพวกตัวการบินของผมด้วยนะครับให้มันแกร่งขึ้นนะ โอ้ขณะนี้ฝนตกนะถ้าใครฟังคลิปอยู่ตอนนี้นะครับฝนตกแล้ว ตัดแร่ไหมตัดแร่1 2 3 4ตัดแร่4ตัวนะครับเอามาลองดูกันครับ ใช้ผู้พิทักษ์ด้วยฮะแถวๆนี้เราชนะมาต่อเนื่องแล้วเนี่ยบอทจะยิ่งโหดขึ้น ชึบชึบเอาเราจังหวะอัพแร่มาอัพพอดีอีก เฮลไฟไป ชึบโอ้โหเล่นในคอมพิวเตอร์นี่มันยากซะจริงเลย มันกดยากมันกดไม่ใช่มันกดยากมันกดไม่ทัน <laughs> มันกดไม่ทันใน iPad ในมือถือนะครับมันกดไม่ค่อยทัน นี่นะครับไอตัว บาทหลวงครับบาทหลวงเห็นไหมเฮ้ย เมื่อกี้มันเอ้ยตอนมันอยู่ใน อะไรนะตอนมันอยู่ตอนเป็นรูปปั้น มันติดความสามารถได้ด้วยเหรอนะครับเมื่อกี้เห็นเหมือนแบบ มันขยายร่างใหญ่ขึ้นตอนมันเป็นรูปปั้นเอ้ย <laughs> โอ้ฝนตกแรงมากทุกคนนะครับผมจะไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้า คลิปไหมนะขออภัยด้วยแล้วกันเนาะฝนตกแรงเลยในช่วงนี้ ใกล้จะ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะ ไปเลยตีมันตีมันบอสมืดเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อบอสมืดเราอยู่นี่บอสมืดยืนอยู่หน้าเมกูมิน <laughs> ยืนไกลมาก โอ้ย ชนะ ยาวเลยทีนี้ อันดับ600เฮ้ย ไปกันต่อฮะมันมือเลยทีนี้นะครับพอทีมเราแบบแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วโอ้โห อีกทีมนี้1 2 2 3ตัดแร่3ตัวโอเคตัดแร่4ตัวโอ้โหไอดอลเขามีแหวนด้วยเอ๊ะทำไมคนเวลน้อยๆเขาถึงแบบมีตัวดีๆเก่งๆกันเยอะหรือว่าแบบเป็น ID ใหม่เหรอ ID แบบเพิ่งเล่นใหม่อะไรอย่างงี้แล้วก็เติมแบบยัดเต็มที่เลยอย่างงี้เปล่า รู้สึกน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมว่า เพราะว่าแบบ ID แบบเนี้ยอย่างยูอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ขึ้นมาได้นะผมว่าน่าจะเป็นเพราะ บอสมืดด้วยแหละนะครับอีกประเด็นหนึ่งเป็นเพราะบอสมืดด้วย โอ้โหบอทพี่ก็เก่งเกินแหมบอท จังหวะเรากดแบบจังหวะเสี้ยววินาทีอ่ะเรากดน้ำแข็งปั๊บมันกดอมตะ <laughs> เห็นไหมบอทก็จะเริ่มมีความโหดขึ้นครับพอลีกเริ่มสูงขึ้นนะครับผมก็ต้องรับมือกับลีกบอทของลีกนี้ให้ได้ครับปกติลีกเพชรหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือแบบ กด auto ยาวๆก็คือได้เลยนะครับ Master 3เนี่ยต้องเลือกปล่อยตัวนะครับ Master 2เนี่ยก็คือแบบต้องใช้ item ให้ฉลาดมากขึ้นนะครับเนาะมันจะได้แบบชนะศัตรูได้ง่ายขึ้นบอทเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับในแต่ละลีก นี่ตีตีตีตอนนี้คือเสียงฝนดังกว่าเสียงเกมแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ชนะรวดเลยอันนี้ครั้งที่4แล้วครั้งที่5จะแพ้ไหมนะครับเพราะว่าเราชนะรวดอย่างเดียวเลยโอ้ยอันดับ500เหรอไม่เคยมาสูงขนาดนี้มาก่อนเลยอันดับ500โอ้บอสมืดครับอ่ะบอสมืดบอสมืดเป็น9ดาว max มีรองเท้ากันทุกคนนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับโอ้เจอสล็อตอีกแล้วเหรอ ไมโครเมน skill เบิ้ล1 2 3 4ตัดแร่4ตัวหยุดเวลา1 2 3 4 5โอเค น่าจะ สู้ได้หรือเปล่าหรือแพ้ โอกาสแพ้สูงครับเพราะว่า combo เขาชัดเจนมากทีมนี้ ปล่อยบอสมืดมาโอ้ยปล่อยบอสมืดมาแล้วบอสมืดเราไม่ใช้ skill งงเลยทีนี้ กระผมนี่งงเลย โอ้ยเดี๋ยวมันติดอะไรอะ ไม่นะจะมาแพ้ตานี้ไม่ได้นะ โอ้โหโดนยิงตายหมดเลยข้างหน้าผม เอเรนกระโดดหน่อยเอเรนเอเรนเยเกอร์ กระโดดข้ามไปขวาง skill หน่อยเอเรน นี่เอเรนโอเคโดนแช่แข็งจังหวะนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะว่า เรามากันเยอะนะครับขนาดนี้ถึงหน้าบ้านแล้วเรียบร้อย นี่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  จริงๆแก้ทางบอสมืดเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างเนาะนะครับ1คือ stun 2คือเปลี่ยนร่างครับแล้วก็3คือการพยายามใช้ skill โยน skill ไปถึงบอสนะเพราะว่าบอสเนี่ยมันบางนะครับบอสมันบางแล้วก็มันหลบ skill ไม่ค่อยได้นะครับถ้ามี skill ไหนที่มันกว้างไปถึงบอสได้เนี่ยบอสก็โดน skill แล้วก็ตายได้เหมือนกันนะแต่ที่ต้องแลกมากับความบางกับความหลบไม่ได้ก็คือ damage ที่รุนแรงมากๆนั่นเองนะโอ้โหชนะรวดครับ เรียกได้ว่าเล่นมันมือเล่นสนุกมากฮะ <laughs> สำหรับไอตัวบอสมืด9ดาวนั่นเองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวกล่องโทเค็นมาเปิดกล่องโทเค็นด้วย นี่กล่องโทเค็นดารุมะสักตัวไหมคลิปนี้ <laughs> สักตัว โอ้ขนนกอีกอับขนนกเพิ่มอีกไปกันต่อ <laughs> หยุดไม่ได้แล้วจังหวะนี้ หยุดไม่ได้แล้วโอ้โหซ่อนเลนเลยเหรอไม่เอาเราหยุดไม่อยู่แล้วฮะตอนนี้ เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยโหบริกมาสองมีคนโอ้โห2ตัวเลยเหรอ โอ้แล้วได้ความสามารถดีด้วย อันนี้คือเทคนิคใหม่ใช่ไหมโอ้โหได้ความสามารถโคตรดีทั้ง2ตัว อันนี้คือแบบ แน่นอนครับอันนี้คือเล่นเทคนิคใหม่ก็คือการยื้อ นะการยื้อแล้วก็ให้บอสเนี่ยมันยิงได้เรื่อยๆนะครับพยายามไม่ให้โดนเจาะข้างหน้าได้เร็วนั่นเอง แต่ถ้ายืนอยู่หน้าป้อมเนี่ยอันนี้ก็จะยากหน่อย แล้วไอตัวโคนี่มัน7วิด้วยที่สำคัญน่ะที่สำคัญคือมัน7วิด้วยเนี่ยมันอมตะมันเป็นบาเรีย บาเรียสมบูรณ์แบบใช่ไหมชื่อมัน เราต้องพยายามยึดระยะให้ได้แล้วก็นี่ไงนี่แน่ยึดระยะให้ได้ครับ ถ้าเรายึดระยะได้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่าพวกความกว้างของ skill เนี่ยของตัวละครของฝั่งผมเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันมันก็เลยจะรุนแรงนะครับถึงแม้ว่าไอตัวโคนี่เนี่ยมันจะมายืนขวางได้นะยืนแบบดื้อด้านได้นานก็ตามแต่ว่าด้วยระยะแบบนี้เนี่ยนะครับยังไงก็โดนทั้งแผงเนาะ ตุบตับตุบตับตุบตับ จะยื้อนานหน่อยเพราะว่าไอตัวโคนี่เนี่ยมันออกมาแล้วมันอมตะ 100% เนี่ย กี่วินะ5วิใช่ไหมนะครับไอตัว barrier สมบูรณ์แบบพลัดนะครับมันก็จะนานหน่อยนะมันก็ใช้เวลาในการตีป้อมเขานานหน่อยเพราะว่าเขาใช้9ดาว2ตัวด้วยเรียกได้ว่า meta อะไรกันนี่ <laughs> เขาอาจจะเล่นตัวบินก็ได้ครับแล้วก็พอเป็นเกมป้องกันเนี่ยก็เลยเลือกใช้เป็นบอสมืดแทนเนาะ โอ้โหยื้อนานจัดเลยทีนี้ นะแม้แต่ skill ยกลอยของไอ้มูลนักปั่นก็ยกลอยไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็น barrier สมบูรณ์แบบนะมันกันได้ทุกอย่างเลย โอ้โหดูดิ ชนะยากมากครับเพราะว่ามันไม่ยอมตายตัวโคนี่มันไม่ยอมตายเลยโคนี่มันยืนแบบ มันยืนอยู่ข้างหน้าเลย โอ้โห อยากได้บ้างเหมือนกันนะโคนี่อ่ะโอ้ถ้าผมมีแบบนักนามาเล่นเหมือนกันนะโคนี่ดูดิ เล่นตั้งนานอ่ะคือเสียแบบมันทำให้ศัตรูเสียเวลานะครับมันคือมันชนะคือมันชนะแน่ๆแต่ที่สำคัญคือมันทำให้แบบศัตรูเนี่ยเสียเวลากับการแบบต้องมายื้อนั่นเองนะครับโอ้โห 3,800 เฮ้ย อีก200คะแนนแล้วขึ้นมัดหนึ่งเลยนะ เอาพักเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามัดหนึ่งเนี่ยคงจะไม่ไหวนะครับน่าจะแบบให้แบบเหล่าเทพๆเขาเล่นไปนะครับส่วนผมเนี่ยก็ทีมประมาณนี้ก็คือมีความสุขแล้วนะครับอยู่ในระดับมัด2ได้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนั่นเองนะครับผมสมกับที่เติมได้รองเท้ามาด้วยนะครับทำให้มันยืนมาได้ไกลขนาดนี้นั่นเองเนาะสำหรับใครที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยจ้ากับบอสมืดของผมนะครับในร่าง9ดาวนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็น9ดาวแม็กเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า